สวัสดีครับ ผมชื่อนายศุภกร สงวนศักดิ์โยธิน รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองหนึ่งศูนย์สาม วันนี้จะมาทำงาน SolidWorks ชิ้นที่ สิบสอง ในส่วน Drawing Explore View นะครับ เปิด SolidWorks ขึ้นมานะครับ เปิดชิ้นงานในส่วนประกอบล้อหน้าขึ้นมานะครับ เลือกไฟล์แล้วก็ Make Drawing from Assembly นะครับ เลือกเป็น เอ สี่ นะครับ จากนั้นทำการลากรูปด้าน Isometric เข้ามานะครับ แล้วก็ติ๊กถูกยืนยันนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ ที่รูปของเราเลือก Property นะครับ <coughs> มาที่ส่วนตรงนี้นะครับ เลือกเป็น Explode นะครับ Show in Explode State นะครับ แล้วก็ Display State หนึ่ง นะครับ คลิกโอเคนะครับ เราก็จะได้ส่วนแยกชิ้นส่วนประกอบออกมานะครับ ในส่วนของล้อหน้าจักรยานของเรา ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ Explore View ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ